ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
แกเอ้ย ราคาข้าวราคามันไม่ดี เขาจะให้เอ็งไปปลูกกล้วยขายแกเอ้ย ไปซื้อหน่อกล้วยมาปลูก จะเอาตังค์ไหนซื้อละตอนนี้แกเอ้ย ตังค์จะซื้อกินยังไม่มีเลย จะส่งงวดรถก็ยังไม่พอแกเอ้ย จะให้ไปซื้อหน่อกล้วยมาปลูก โอ้ย ตั้งหลายไร่แกเอ้ย จะซื้ออะไรหวาดไหวแล้วหน่อกล้วยแกเอ้ย ตอนนี้ มีแต่หน่อเด็กแกเอ้ย ตอนนี้
อย่าว่าแต่ชาวนาเลยตอนนี้ชาวไร่มันก็บ่นนะ ชาวไร่มันก็ยังด่าเลยบอกตอนนี้ก็เอ้ยไม่มีฉันจะไปซื้อกล้วยที่ไหนมา จะไปซื้อหน่อกล้วยที่ไหนมา เงินส่งรถยังไม่มีเลยแกเอ้ย <laughs> แล้วหลายไร่ซะด้วยนะต้องซื้อหน่อกล้วยที่ไหนว่าโอ้ยแกเอ้ย นะครับคือกล้วยหอมเนี่ยนะ ตั้งแต่ไอ้รัฐมนตรีพูดเรื่องปลูกกล้วยหอมเนี่ยนะครับก็ฟีดเรื่องข่าวกล้วยหอมนี่ก็ขึ้นมาเต็มนะแอดมินก็ได้รับรู้นะรู้ว่าอ๋อกล้วยหอมเนี่ยมีสองสายพันธุ์กล้วยหอมปทุมก็กล้วยหอมอะไรนะแคนเดเวียอะไรสักอย่างเนี่ย มันมีสองพันธุ์ พันหนึ่งจะหัวเหมือนหัวนมอ่ะมันจะมีตุ่มๆคือกล้วยหอมปทุม นะครับอีกกล้วยหอมชนิดหนึ่งก็จะหัวมนๆเลย นะกล้วยหอมอะไรสักอย่างวีเวียนี่แหละ จะมีสองแบบ นะแล้ววิธีการปลูกกล้วยนี่ก็ต้องขาดน้ำไม่ได้ นะครับต้องรดน้ำตลอดนะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือน้ำ เขาต้องวางท่อไว้เลย นะ ก็ปลูกกล้วยส่งเซเว่นกันภาคใต้ นะฮะ ทำเป็นสหกรณ์นะก็คือรวมหลายๆเจ้าแล้วก็มาส่งเซเว่นกัน <coughs> นะครับ นั่นแหละนะแต่มันสำปะหลังนี่ก็ไม่ต้องรดน้ำไงมันสำปะหลัง นะ มันสำปะหลังก็คือปลูกไป ทิ้งไปก็ปล่อยให้ฟ้าให้ฝนดูแล นะครับ วิธีการมันต่างกันแล้วถ้าปลูกกล้วยนี่ก็ต้องลงทุนนะลงทุนในเรื่องของการวางท่อ ก็ต้องวางท่ออีกนะ มีตังค์ไหมล่ะ <laughs> ค่างวดส่งงวดรถยังไม่มีเลยตอนนี้ชาวไร่มันบอก <laughs> พร้อมที่จะลงทุนไปแล้วต้องรอผลผลิตอีกประมาณ8 เดือนนะ ระหว่าง8 เดือนนั้นจะเอาอะไรกิน <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าปลูกพร้อมกันเยอะๆแล้วถ้าเกิดราคามันร่วงแล้วจะทำยังไง นะครับโอ้แต่กล้วยหอมนี่แพงนะท่านผู้ชม นะ กล้วยหอมนี่เป็นอะไรที่แบบ แพงมากหวีหนึ่ง90 บาทหวีหนึ่ง120แพงมาก เขาขายเป็นลูกหนึ่งก็ลูกละ10 บาทใช่ไหม ถ้าเฉลี่ยก็ หวีละ100เลยนะถ้าขายแบบว่าลูกละ10 บาทอยู่เซเว่นอ่ะลูกละ10 บาท สองลูกก็ลดราคามาหน่อยหนึ่ง นะครับ มันปลูกได้ก็ดีสินะ ถ้ามันเนรมิตได้ขนาดนั้นนะ ใครก็ไม่อยากจะจนหรอกครับ ก็มีแต่คนอยากจะรวยทั้งนั้นแหละ ใครก็อยากจะปลูกให้มันรวยทั้งนั้นแหละ แล้วถ้าเกิดปลูกไปเยอะๆแล้วมันราคาตกก็ทำไง ไม่ต้องหันไปกลับปลูกไปกลับไปปลูกมันอีกเหรอกลับไปปลูกข้าวอีกเหรออ้าวตอนนี้ข้าวราคาถูกแล้วไอ้ตรงนี้ข้าวราคาแพงหันมาปลูกข้าวกันเถอะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันจะทันเหรอ พอหันมาปลูกข้าวอ้าวข้าวราคาตกเอาไปปลูกกล้วยอีก ไม่ <laughs> นะครับไม่ทำไงวะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็ปลูกกล้วยเดี๋ยวก็ปลูกข้าวข้าวแพงข้าวถูกเดี๋ยวก็ปลูกกล้วยต่อกล้วยถูกแล้วก็ปลูกข้าวต่อ สลับกันเมื่อยเลยไหม นี่คือวิธีการคิดของรัฐมนตรี นะครับ คิดแบบเนี้ยนะ กล้วย ข้าวถูกปลูกกล้วยกล้วยถูกปลูกข้าวข้าวถูกปลูกกล้วย นะ เอาตามสบาย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ